หลายคนต้องอยากรู้ว่าทำไมอยู่ดีๆโกนหนวดอะลูก
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด
หนูไม่ได้โกนจริงๆหนูไม่อยากโกนเลยเพราะว่าหนูมีตัวอย่างคือพ่อเป็นทหารเขาต้องโกนหนวดใช่ไหมเขาโดนบังคับตลอดเพราะว่าเวลาเข้าแถวเขาจะตรวจทีมแม่ก็บอกว่า
อ่าฮะ
มึงเห็นไหมเนี่ยพ่อมึงโกนหนวดหนวดแข็งไม่หล่อ
อืม
เราก็จำว่าห้ามโกนหนวดเพราะหนวดจะแข็ง
อ๋อ ห้ามโกนหนวด เออ
เราก็ไม่เคยโกนเลยจนมันไม่ขึ้นมันมาขึ้นแต่เราเริ่มแต่งหน้าแต่งหญิงมันเพิ่งมาขึ้น
อ๋อ
ก็ไม่กล้าโกนกลัวแข็ง
อ่า
เอาแล้วทำไงอ่ะ
แค่นั้น ก็ปล่อยมันไว้เรื่อยๆเลย
ทุกวันนี้ก็เลยเลเซอร์เลย
คือหลายคนคิดว่าไว้อะตอนแรกอะแบบเอ๊ะเฟียสแตกต่างหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่ กลัวแข็ง
กลัวแข็ง
ใช่เหตุผลมีแค่นี้เลยแม่บอกว่ากลัวแข็งแล้วทีนี้หนูต้องไปทำหนูไปศัลยกรรมที่เกาหลีและเกาหลีเขาบังคับโกนหนวด
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ซึ่งหนูว่ารู้ก่อนทำไม่กี่ชั่วโมงหนูก็บอกว่าอุ๊ยงั้นหนูไม่ทำแต่ว่ามันไม่ได้มันเซ็นสัญญาแล้วก็อะไรเงี้ยไปแล้ว
อ่า
ก็ต้องยอมโกนแล้วทีนี้โกนมันไม่ขึ้นเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกัน
ไม่
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด